สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกคือเก่านะครับ อ่ามื้อนี้เมนูอาหารนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เขาจะเอิ้นว่าเมี่ยงก็ได้นะครับเนาะก็สิมาในส่วนของเส้นนะครับ แล้วก็ อกไก่นะครับ แล้วก็หมูยอ แล้วก็หมูนะครับ แล้วก็ สิมีผักผักหลากหลาย นะครับผักเนาะแล้วก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับ อันนี้น้ำจิ้มสำเร็จรูปนะครับน้ำจิ้ม หมูกระทะนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับเนาะนะเพิ่งเฮ็ดแล้วนะครับมันร้อนเนาะเดี๋ยว เริ่มจาก ผักสลัดก่อนนะครับเราก็ใส่ ใส่เส้นเข้าไปนะครับอู้ร้อน นะครับใส่เส้นเข้าไป ราด น้ำจิ้มนะครับ แซ่บๆทำยังไงนะครับ อืม แซ่บครับ เดี๋ยว เอามาใส่ได้หมดเลยนะครับคำใหญ่ๆเลย ครับใส่หมูยอ ใส่ไก่ ใส่หมู ครับแล้วก็ใส่เส้น ราดด้วยน้ำจิ้ม นะครับ นะครับ อืม ใครที่บ่ทันได้กินข้าวแลงนะครับก็ เนาะเดี๋ยวมากินด้วยกันนะ แซ่บหลายนะครับ เนาะ แซ่บอีหลี ครับ คำใหญ่ๆ แซ่บหลายนะครับ อืม ผักเนี่ยก็อยู่ประมาณ สามสิบบาทนะครับ ไปซื้อผักลดราคามานะครับ อยู่ บิ๊กซีนะครับ ในส่วนหมูยอก็ หกบาทนะครับ อกไก่นี่แหละ ยี่สิบบาท นะครับ หมูในสามสิบแปดบาทนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ยี่สิบสองบาทนะครับ อืมก็มีไง แบบร้ายนะครับ แขก เนาะ ก็ขอโทษขออภัยสำหรับคนลดน้ำหนักนะครับ ผักสลัดนะครับ อกไก่ อกไก่ต้องมีคนหมัก อกหักต้องมีคนใหม่ ยังไง ยังไงไปเลยครับ ใส่หมดทุกอย่าง หมูยอหมด บ่เป็นหยัง ก็มีก็กินได้ ครับผม แซ่บนะครับ ขอคำยังไงอีกคำหนึ่งนะครับก่อนที่ จะจากกันเนาะ ครับ อืม พี่น้องหลาย แซ่บเลยเลยครับพี่น้อง นะครับ สำหรับเมนูอาหารมื้อนี้ก็โอ้แซ่บหลายนะกินบ่หมดดอกครับ อ่า เป็นหลายโพดนะครับเอาไว้กินมื้ออื่นนะครับ หากผู้ใดมักคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเลยครับเด้อมื้อนี้ก็ พอแค่นี้นะครับมื้อใหม่มาพ้อกันใหม่